เมื่อกี้น้องเนยทำอะไรให้แม่คะ
สุกี้หมูที่วางอยู่บนโต๊ะกับกะเพราวันเนี้ยสองที่แต่
ขาดสุกี้หมูสองใช่ไหม
ไม่ได้ขาดให้นับว่าเอาไปครบเปล่าสองสามสี่ห้า แล้วอันเนี้ย อันนี้ของใครไม่เขียนไว้เนี่ยว่าของใคร
เอียงเอียง
มันเอียงก็ของเอียงเอียงน้ำตรงไหน เนี่ยนะที่น้ำเงินเนี่ยครบเท่ากับสองกล่องเออ ระวังฟัน
Wow.
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับสารพัด Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับสารพัด Channel จะพาท่านผู้ชมไปชิมอะไรถูกแล้วอร่อยนะครับ ตามไปดูครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ซอยวัดศรีเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับหากท่านผู้ชมมาจากถนนพระรามสองก็ไปกลับรถ มาเข้าถนนคลองคูนะครับก็เลี้ยวเข้ามามันจะมีป้ายบอกเลยครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาอีกประมาณสองกิโลครับถึงหน้า วัด ศรีเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับร้านก็ ห่างจากวัดศรีเมืองมาอีกห้าสิบเมตรอยู่ขวามือนะครับท่านผู้ชมจอดรถหน้าร้านหรือจอดรถ ในร้านได้เลยนะครับที่จอดรถสะดวกสบายนะครับท่านผู้ชม ไปเราไปดูกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ดูบรรยากาศภายในร้านนะครับดูวุ่นวายมากๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับทุกท่านครับ ร้านอาหารตามสั่ง เจ๊ขวัญใจคนไม่ลุมแต่ขายดีมาก ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหน้าร้านแล้วก็ ลูกค้าโทรมาสั่งตลอดเลยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มี มอไซค์วิ่งส่งถึงที่ด้วยนะครับท่านผู้ชมผ่านไปผ่านมานะครับมีโอกาสนะครับแวะมาชิมได้นะครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วก็มีอาหารตามสั่งหลากหลายเมนูนะครับลองมาชิมดูนะครับหากมีโอกาสนะครับท่านผู้ชมร้านนี้
กี้หมูที่วางอยู่บนโต๊ะกับกะเพราวันเนี้ยสองที่แต่อันเนี้ยมึงนับดิเนี่ยกี่
อร่อยยกนิ้วครับ
อีกสองใช่ป่ะ
กล่อง ให้นับว่าเอาไปเท่าไหร่
เอามาก่อน นี่ก่อน ผัดคุกกี้หมูสองใช่ไหม
ไม่ได้ขาดให้น้าเอาไปครบเปล่าสองสามสี่ห้า แล้วอันเนี้ย อันนี้ของใครไม่เขียนไว้เนี่ยว่าของใคร
เทียมก็เทียมเรียกน้ำเท่าไหร่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเออขาดสอง อันนี้ให้เสื้อเทาก่อน เอออันนี้เสื้อเทา
นับใหม่เลย จานที่วางอยู่อ่ะ
เนี่ยนะ
มีเงินครบ กล่อง ระวังปั้น
เกมนะ
ของเป็ดพิเศษสองชามใช่ไหม
ใช่
ย้ำนะครับท่านผู้ชมร้านเปิด เจ็ดโมงถึงบ่ายสามโมง เปิดจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์ นะครับ ก็มีโอกาสผ่านไปผ่านมานะครับ อย่าลืมนะครับ ร้าน อยู่ เยื้องๆกับ หน้าวัดศรีเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ search Google ขึ้นมาก็มาถึงได้เลยนะครับ ลองมาชิมดูนะครับ ร้านนี้อร่อยจริงๆนะครับ ท่านผู้ชมไม่ได้โม้นะครับ
เส้นหมี่เป็ดใส่ทุกอย่างเลยนะคะอันตอนนี้เส้นหมี่เป็ด ห้าสิบต้มหมู น้ำ ต้องทอนเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นกล่องนะรอบเนี้ย รับไม่รอ ไปเลยไปเลย เนยเข้าหม้อลวกปลาเลยลูก ลวกปลา
คนละครึ่งไม่มี เราชนะไม่มี แต่ร้านนี้ขายดีมาก
เอ็ดกล่องนะ
เปล่าเปล่า
และเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมมีไลน์แมนให้บริการด้วยนะครับ ไปส่งกี่รอบแล้วครับลุงวันนี้
โอ้โหหลายรอบแล้วเนี่ย
หลายรอบแล้ว ดูบรรยากาศการทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าสั่งเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าในร้านนะครับ ท่านผู้ชมต้องทำให้ทันเที่ยงนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่สั่งมาอีกนะครับ ต้องไปส่งให้ทันนะครับ ท่านผู้ชมก็สลับสับเปลี่ยนกันทำหน้าที่กันไปนะครับผมต้องผัดสองกระทะนะครับผมก็สุดยอด ไปอีกแล้วครับลุง บริการถึงที่เลยครับ
แกงหมูชิ้นพิเศษและ หมดยัง แกงหมูชิ้นพิเศษ ขอน้ำซุปเจียวหน่อยนะ ก็ผัดข่า
ครับผมมีทั้งบริการส่งถึงที่นะครับ มีทั้งไลน์แมนด้วยนะครับ แล้วก็ ลูกค้าหน้าร้านก็เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาตลอดไม่ขาดสายเลยนะครับผม ก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมได้นะครับผม ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอาหารตามสั่งเจ๊ขวัญใจ ซอยวัดศรีเมือง เปิด เจ็ดโมงเช้าถึง บ่ายสามโมง หยุดวันอาทิตย์ ขายดีมากๆครับท่านผู้ชม ถูกแล้วอร่อยนะครับ สารพัด Channel จะพาทุกท่านไปชิมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็มีไลน์แมน ครับผม
อ่ะ
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงถึงกี่ทุ่มครับ
<laughs> บ่ายสามเก็บแล้วอ่ะ
บ่ายสามนะครับผมถ้าหากมาช้ากว่าบ่ายสามท่านผู้ชมอดนะครับผมร้านนี้ขายดีครับ อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับผม
แล้วก็พริกแกงหมูกรอบห้าค่ะ ไอ้เกียวเขาจะกินข้าวเสร็จแล้วลูก โอ้ห้า ไม่ใช่อู่นะ อู่เหรอ ไม่รู้หรอก
ครับท่านผู้ชมดูวุ่นวายมากๆเลยนะครับ ก็มีลูกค้าโทรเข้ามาสั่งอาหารเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ขาดสายเลยนะครับท่านผู้ชม อร่อยนะครับร้าน
ถ้าร้านขายของอ่ะเข้าซอยไหนไปซอยบ้านมะกาบหรือซอยนู้น
ครับผมท่านผู้ชมครับ คลิปต่อไปนะครับสารพัด Channel จะพาท่านผู้ชมไปชิมอะไรถูกแล้วอร่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของสารพัด Channel ไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ